มาออกแล้ว
ไปแล้วสองเมือง สองเมือง
ขณะนี้ศิรประภาเป็นตัวนำ น้องหมูแดงที่สอง
สองเมือง
ที่ป้ายสี่ ศิรประภายังคงเป็นตัวนำน้องหมูแดงที่สอง หนุ่มสองเมืองที่สามต่อไปเป็นอากาเนะ ที่ป้ายสาม ศิรประภายังคงเป็นตัวนำ คู่กับน้องหมูแดง หนุ่มสองเมืองที่สาม ขณะนี้น้องหมูแดงผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำหนุ่มสองเมืองที่สองที่โค้งไปติดออกทางตรงน้องหมูแดงยังคงเป็นตัวนำหนุ่มสองเมืองที่สอง ศิรประภาที่สาม ขณะนี้ที่ป้ายเก้า น้องหมูแดงยังคงเป็นตัวนำ ศิรประภาที่สองน้องหมูแดงยังคงเป็นตัวนำศิรประภาที่สอง ขณะนี้น้องหมูแดงเป็นตัวนำศิรประภาที่สองอากาเนะที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งน้องหมูแดงหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สี่จุดเจ็ดห้า วินาทีศิรประภาหมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที ห้าจุดศูนย์ห้า วินาที อากาเนะหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที ห้าจุดสี่สาม วินาที